แฮ่ <laughs> ทำไมทุกคนจะต้องตกใจกับแคปชั่นงางับ เรามาพร้อมแช่งแล้วเฮ้ยอย่าพึ่ง <laughs> วันนี้งบน้อย เพราะฉะนั้นพรีไหว้ล่ะ ขออย่าหลุดเลทเลย งบเปิดไม่ถึงการันตีด้วยอะ เราไปเปิดที่ไหนดีอะ วันนี้มีไม่เยอะ วันนี้มี 3,100 กับ อีกหน่อยนึง ผมเติมมานิดเดียวกับอีก 8,000 หน่อยๆ ก็จะได้ ประมาณแค่ 50 โล คือถ้าเกินนั้นก็คือ <laughs> วันนี้ <laughs> มีให้ลุ้น2อย่าง ออกกับไม่ออก แล้วก็จะหลุดเลทหรือไม่ วันนี้มาลุ้นกัน ผมจะเอาให้ดูประวัตินะคะ เปิดไปแล้วแค่ประมาณ 10 โล ต้องเลื่อนเมาส์เอา นี่การยู แล้วก็1 2 3 4 5 2 13 มีอยู่กับปึ้งนึงนะฮะ ก็มา <sighs> เจ้าแล้วนะ <laughs> พี่ขอละเซียว คือโหและอีตู้นี่นะ 4 ดาวเป็นตัวที่ ไม่เล่นสักตัวยกเว้นเดียวหน้าที่ก่อนหน้านี้แบบ ปั้นซับไว้ ทีละเม็ดละกัน ทีละเม็ด ทีละเม็ด เอ ค่อยๆ ค่อยๆ มาทันเวลาพอดี มันไม่ออกหรอกเอาจริงๆนะ เดี๋ยวกด10ละ โอ้พี่ต้องแลกแล้วเหรอ เฮ้ย What the fuck? เฮ้ย แล้วผมเติมมาทำไมวะ เฮ้ย <laughs> What? กี่เม็ดวะ ประมาณ 10 เม็ดเมื่อกี้อะ <laughs> คือแบบ นี่มันอะไรกันครับ พอทุกคน ขอบคุณสำหรับ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้า เดี๋ยว <laughs> ยังไม่ถึง 10 เม็ดเลย ยังไม่ถึงเงินที่เติมมาเลย มิโฮโยะ เรารู้ว่าคุณแบบ อยากส่งผู้ชายมาให้เราดูแลนะ เพราะเราดูแลดี แล้วเราบอกว่าเราฟาร์ม artifact เพื่อคุณมา ตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้คือพร้อมเล่น <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เรามาเริ่มที่1นะคะ ก็ ดองทิ้งไว้แหละ มา สังเกตท่าน <laughs> แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับทุกคนใจเย็นๆก่อนชัตโต้ ทำไมสีม่วงมันมาเร็วจัง <coughs> 2 3 4 5 6 6ฮะ ขาวจั๊วเลยตอนนี้ เดี๋ยว แต่หลังจากนี้เราไม่อยากขิงเยอะเดี๋ยวกรรมตามสนอง อุ้ยผมมีธนูอัพให้ ชายคุงแล้ว เอาอะไรมาผมก็เล่นครับตอนนี้เพราะว่าไม่เคยเปิดตัวอาวุธ <laughs> สีมันดูลุ้นๆยังไง ตู้อาวุธ ตู้อาวุธแหละตู้อาวุธ จึ๊ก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  ม่วงบ่อยมาก จึ๊งจึ๊งจึ๊ง โอ้ยยังไม่วืดอ่ะ แต่ทำไมได้หอก4ดาวบ่อยจังอ่ะ เหลือ1,000 กว่าเมตรทุกคน นั่นเด นั่นเดทุกคน ไปไหนหมดอ่ะ <laughs> อะไรก็ได้ขอให้เอามาแล้วเล่นกับตัวละครอื่นได้ฮะแต่ตอนนี้ขอให้ออกก่อนมันจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วทุกคนมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว มาได้แล้ว มาแล้ว6อย่างน้อยก็ให้น้อง อย่างน้อยก็ให้น้อง น้อง ชื่ออะไรน้องการยูได้อยู่ <laughs> เอ้ยได้ธนูกันยูเฉยเลยอ่ะ ก็โอเคก็โอเค ถือว่าดีครับ แยกนอนเฮ้ย